สวัสดีครับวันนี้เราพาทุกท่านมาประชาคมอยู่ที่ศาลาประชาคมบ้านหนองสนิทหมู่ที่ 9 นะครับ ผมกับทางด้านทีมงานเจ้าหน้าที่ อบตหนองสนิทครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละกองนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ท่านนายกสำนักปลัดกองการศึกษากองช่าง กองคลัง แล้วก็พัฒนาชุมชนสาธารณสุขแล้วก็เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหนองสนิทครับ วันนี้ผมจะเก็บคลิปวิดีโอความ
ในส่วนของรับฟังความคิดเห็นนะครับ เรื่องเดือดร้อนของพี่น้องนะครับแต่ละส่วนงานวันนี้ก็จะได้
นาบูดท้ายคลิปนาบูด
มาคุยเรื่องประชาสัมพันธ์งานข่าวสารนะครับ ของแต่ละส่วนนะครับ ก็สำหรับมื้อนี้นะครับทางท่านผู้ใหญ่ท่านก็ได้ติดภารกิจนะครับพักช่วงต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไอ้กำหนดการข่าวๆนะครับ ในช่วงต่อไปนะครับ หลังจากที่ท่านผู้ใหญ่ได้
เอาเกณฑ์ตัวนี้ก่อนเขามี จังราคาเรือนกัน ร้อยคนร้อยราคาเรือน เขาคือสิผ่านบ่ตัวนี้ อ้าวไม่ผ่านก็ให้ใกล้เคียงเนาะแต่เห็นถือว่าใกล้เคียงครับแม้ว่าท่านจะ มีงาน แต่ก็นับว่าท่านมีความสามารถในเรื่องของการ ก็คือว่า แบ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเขามีผู้ใหญ่เขามีผู้ช่วย ผู้ใหญ่ไปทางหนึ่งผู้ช่วยก็ดูแลทางหนึ่ง เขามีสอบตเขามีคณะกรรมการหมู่บ้านแบ่งหน้าที่กัน ไม่เสียสักงาน ไปไหนเมื่อ คนหนึ่งประชุมอยู่สุรินทร์คนหนึ่งประชุมอยู่เจ้าพระคนหนึ่งอยู่บ้านหนองสนิท คนหนึ่งไปบ้านหนองงิ้ว สุดท้ายผู้ไปไหนยังมา
ตำบลผือนะครับนี่ก็ มีการระบาดหนักนะครับผมกลัวว่าจะมาทางหนองสนิทเราเพราะว่าพื้นที่ติดกันนะครับผม ในอาการของโรคไข้หวัดใหญ่นี่ก็จะมีแบบมีอาการเป็นไข้สูงปวดหัวปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ แต่ว่าถ้า สังเกตง่ายๆคือเราจะมีอาการไข้สูงแล้วก็ปวดหัวนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็ ขอ พบกับหัวหน้าป้องกันนะครับผม
ท่านรองนายกนะครับ ท่านผู้นำท่าน อบตแล้วก็ พี่น้องหมู่เก้าทุกท่านนะครับ สำหรับผมครับจ่าสิบเอกธินกรสุนทรนะครับ เป็นเจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ เป็นอันตรายนะครับแบกใส่มือแบกใส่ มือเห็น ในข่าวหลายข่าวนะครับ แล้วก็เผื่อไปเล่นผิดที่ผิดทางนะครับไป ร้านค้าก็ไม่อยากขายคนเด็กครับที่กฎหมายห้ามพวกเหล้าพวก สิ่งผิดกฎหมายนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือนะครับ เกี่ยวกับ อุบัติเหตุทางถนนนะครับช่วงนี้ก็น่า เห็นในข่าวว่าเยอะนะครับ เกิดอุบัติเหตุ ท่านใดที่ขับรถ ครับถ้าสุขภาพไม่ดีก็อยากให้ นั่งรถโดยสารหรือให้ลูกให้หลานขับให้นะครับผู้ที่มีร่างกาย สมบูรณ์นะครับ ว่าเห็นในข่าวเร็วๆนี้ก็คือ เป็นโรคความดันโรคหัวใจนะครับขับรถแล้วก็วูบครับ ก็เกิดอุบัติเหตุกับตัวเองก็เป็นดีมากแต่ปีนี้เราส่งเป็นยอดเยี่ยมนะครับก็ ทีมงานเราก็พัฒนาที่จะมาดูแลพ่อแม่พี่น้องนะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องก็ดูแลตัวเองนะครับ จะได้ไปในทางเดียวกันนะครับ ก็คืออยากให้ถึงวันแล้วก็โทรไปเลยมันจะไม่มีเจ้าหน้าที่นะครับ ทางวปรทุกคนก็มี ภาระหน้าที่เหมือนกันนะครับกองช่างนะครับก็ฝากมาก็คือการขออนุญาตก่อสร้างบ้านขอบ้านเลขที่ ท่านใดที่จะสร้างที่จะขอให้ไปติด
เปลี่ยนนะครับกับทางบ้านหนองสนิทนะครับ ข่าวสารอันที่หนึ่งก็คือของกองการศึกษานะครับวันนี้ก็ขอเว้าแทนนะครับ ที่มีกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เฮาเคยจัดทุกปีนะครับคือไหนล่ะครับ
24ครับ
24บ่ครับ
ครับผม
เราจัดมา20เราจัดมาที่เป็นทางการ24 ปีแล้วนะครับปีนี้มีโครงการหยังแน่ครับ จำบ่ได้ <laughs> ครับเดี๋ยวก็เตรียมนะครับ อะ อ๋ออันนี้เป็นโครงการใน น้ำตาลทรายเทใส่นะครับละลายน้ำผสมเทใส่เลยนะครับมันก็สีหอมเลยเนาะ หอมขึ้นน้ำอ้อยนะครับ <laughs> ครับ ครับวันนี้ ปีหน้า นี่หมายถึงว่าเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับปีงบประมาณเนาะทางราชการปีงบประมาณก็คือ1 ตุลาคมจะเป็นปีงบประมาณ
ถ้าคนสื่อสารคือสมัยเก่า23 ปีที่แล้ว30 ปีที่แล้ว โอ้ยสาป้าก็เลยเป็นสาป้าแล้วบ่มีใครได้หลักผู้ใดแล้ว อยู่ใกล้ไปได้ก็ยังเหลือสามันยังพิจับไปเป็นองค์อยู่เรื่องนี้บ่ต้อง เหลือ มึงจะซื้อมาใช้กูบ่เกี่ยวกูก็สลอยหลักเอามาขายมึงนั่นแหละ เรื่องใหม่ ไปเขียน หลักสูตร เสียมาสอน กับคณะบริหารระดับประเทศเขาอยู่ดอนแก้ว แล้วก็เขียนโครงการขออนุมัติเขาเลยเมื่อนั้น นะครับ เราเอาเสียโครงการมาส่งไปว่าเอาสิ่งทั้งเนียน1 2 3 เราไปส่งเขาเอาอนุมัติเงิน9 ล้าน ล้าน8 แสนนี่เอามาเห็นงานเห็นภายในปีเดียว นะครับ แล้วก็มาได้ต่อยอดอีก เป็นศูนย์เรียนรู้ แต่เฮาก็เป็นประโยชน์ของเฮาถ้าเฮาไว้เขาหูเฮาก็บ่ได้เงินตัวนี้มา800,000เฮาจะเป็นก็ต้องให้เขามาเรียนนำเฮา เฮาเป็นครู แล้วเฮาก็ได้ประโยชน์คือพี่น้องเฮาต่อเชื่อมต่อกับเด็กหน่อยที่ผมคุยกับสมเกียรติ เนาะ ได้มาอีก800,000ที่ไปเอาพร้อมกัน มือเดียวกันวันที่28 29นี่ไปเชียงใหม่ก็เลยบอกว่าเอารถตู้ไปแต่ว่าไป เอาใส่เมื่อแล้วเอาปิดบัญชีแล้ว บัดนี้เขาไปเป็นลูกค้าเขาเกี่ยวกับเยาวชน นะครับ เอาเยาวชนห้องไปเป็นลูกค้าเขา เพื่อจะเอาข้อมูลเขาเพื่อจะเอาโครงการของเขาไปยื่นเขาเพื่อจะเอาเงินมาให้เขา ส่งรายงานเขาว่าเขาเห็นแน่